ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS อีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้นะผมก็จะมาสอนเพื่อนๆครับหาเงินด้วยแอปมือถือกันอีกแล้วนะครับผมนะก็แอปที่เราจะมาหากันในวันนี้นะครับผมนะก็ มาใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมนะเพื่อนก็สามารถนะครับเล่นเกมในแอปนี้นะครับผมนะแอปนี้ก็จะให้เรานะครับปลูกต้นต้นเงินนะครับในมือถือนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถหาเข้าไป ใส่ปุ๋ยหรือว่ารดน้ำให้กับต้นเงินของเราได้นะครับผมนะต้นเงินก็สามารถสร้างเงินให้กับเราได้ด้วยนะครับผมนะโอเคนะครับผมนะก็แอปนี้ก็ชื่อว่า Click Money นะครับผมนะแอปนี้นะเพียงแค่เพื่อนๆกดเข้าไปในแอปนะครับผมนะแล้วก็ ใส่โค้ดนะครับผมนะเพื่อนๆก็ได้รับทันทีเลยนะครับผมนะหกสิบบาทนะครับผมนะได้ง่ายๆนะครับผมนะส่วนวิธีการเล่นหรือว่าวิธีการหามันหายังไงนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถดูคลิปนี้นะครับผมนะแล้วก็เลือกที่จะเล่นได้นะครับผมนะหรือว่าใคร ดูคลิปนี้แล้ว แบบว่ายังไม่ถูกใจก็ ปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะผมนะสามารถรอติดตามแอปอื่นๆได้นะครับผมนะผมก็จะทำมาเรื่อยๆนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้นะผมนะถ้าใครสนใจก็สามารถกดได้ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมนะหรือว่าใครจะมาพิมพ์เข้ามาค้นหาก็ได้นะนะครับผมนะแอปนี้ก็ชื่อว่า Click Money นะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถกดดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมนะแอปนี้ไม่กินพื้นที่นะครับผมนะดาวน์โหลดแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะครับโอเคเมื่อเพื่อนนะครับดาวน์โหลดเสร็จสับเรียบแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเพื่อนๆก็สามารถนะเปิดแอปขึ้นมาได้เลยนะครับผมนะโอเคเราก็เปิดมาได้เลย เมื่อเพื่อนเปิดมานะมันหน้าตาก็เป็นประมาณนี้เลยนะเป็นต้นไม้นะครับผมนะที่เหมือนมีเงินอยู่นะครับในต้นไม้นะครับผมนะ โอเคเราก็รออ่ามันโหลดสักแป๊บนะครับผมนะโอเค ก็รอดาวน์โหลดนะครับผมนะเน็ตผมอาจจะช้านิดหนึ่งนะครับผมนะขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับผมนะมันก็จะมีให้เราเห็นไหมนี่มันก็เขียนว่ากด Subscribe นะครับเราก็จะได้เหรียญในเกมมาฟรีๆนะครับสองเหรียญนะครับผมนะหรือว่าแบงค์นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปทำภารกิจตรงนี้ได้นะครับผมนะ โอเคนะเมื่อเพื่อนกดเข้ามาแล้วนะครับหน้าตาแอปมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะผมนะให้เพื่อนๆนะครับกดตรงนี้นะผมนะขั้นตอนแรกกดตรงนี้เป็นรูปของขวัญตรงนี้เห็นไหมให้เรากดมา เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผมนะมันจะมีเราใส่โค้ดตรงนี้นะผมนะเพื่อนก็สามารถใส่โค้ดไปได้เลยได้เลยนะครับผมนะสำหรับคนที่มีโค้ดอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ต้องใส่นะครับผมนะส่วนถ้าใคร ยังไม่มีโค้ดก็สามารถใส่โค้ดตามผมได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนใส่นะเพื่อนจะได้รับฟรีๆสองดอลลาร์นะครับผมนะหรือว่าประมาณหกสิบบาทนั่นเองนะครับผมนะเพื่อนก็ใส่ตามกันได้เลยนะครับ โค้ดนี้นะครับผมนะก็เป็นตัว R E นะครับ แปด แล้วก็ตามด้วย E นะครับแล้วก็ G N E S นะครับผมนะนี่ก็โค้ดตามนี้เลยนะครับผมนะ E แปด E G N E S นะครับผมนะให้เพื่อนๆพิมพ์พิมพ์ใหญ่ได้เลยนะครับผมนะเมื่อเพื่อนใส่เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆก็ใส่ get ได้เลยนะครับนี่กด get ไปนะครับเมื่อกด get นะเพื่อนๆก็จะรับทันทีเลยนะครับสองดอลลาร์ตรงนี้เห็นไหมนี่เรากดรับไป ตอนนี้เงินของเรานะครับก็มีสองดอลลาร์แล้วนะครับข้างบนซ้ายมือขวามือตรงนี้เห็นไหมข้างบนขวามือตรงนี้นะครับ มันก็เขียนว่าเรามีสองดอลลาร์นะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้นะครับวิธีการหาเงินมันทำยังไงนะครับผมนะก็ง่ายๆเลยนะครับผมนะให้เพื่อนนะครับกดที่ต้นไม้ตรงนี้นะครับเห็นไหมเรากดมา เมื่อกดมาเรื่อยๆนะครับขีดตรงนี้นะครับผมนะมันก็จะไล่ระดับเรามาเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เงินดอลลาร์ตามนี้ได้เลยนะครับผมนะสำหรับคนที่จะรับเงินดอลลาร์นะครับผมนะเพื่อนๆก็กดดูวิดีโอไปได้เลยนะครับเมื่อเพื่อนดูวิดีโอนะเพื่อนๆก็จะได้รับ เหรียญหรือว่าเงินดอลลาร์ตรงนี้ไปนะครับนี่ตามนี้ได้เลยนะครับ นี่เรากดได้เรื่อยๆเลยนะครับอาจจะมีโฆษณาขึ้นนิดหน่อยนะครับผมนะเราก็คอยปิดโฆษณามันไปได้เลยนะครับผมนะ แล้วส่วนวิธีการถอนเงินเดี๋ยวผมมาจะมาอธิบายใน ท้ายๆคลิปแล้วกันเนาะว่ามันถอนยังไงนะครับนะขั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆหาเงินหรือว่าเล่นเล่นเกมในแอปนี้ก่อนนะครับผมนะว่ามันเล่นยังไงได้บ้างนะครับผมนะ นี่โฆษณาอาจจะ อาจจะช้านิดนึงเนาะเราก็คอยปิดไปได้เลยนะครับ โอเค ปิดได้เลยนะครับก็สำหรับแอปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับนะมันก็แค่ให้เรากดนะครับแล้วเราก็ สามารถนำเหรียญตรงนี้นะครับข้างบนซ้ายมือเนี่ยมาอัพตรงนี้ได้นะครับอัพต้นไม้ของเรานี่เราก็อัพไปแล้วนะครับนี่แล้วก็สามารถกดได้เรื่อยเลยนะครับส่วนรับเงินตรงนี้เพื่อนๆไปลองกดดูดูดูวิดีโอแล้วแล้วก็ไปลองรับกันเองนะครับผมนะขั้นตอนนี้ผมจะ ไม่ทำให้ดูแล้วกันเนาะเพราะว่ามันจะเสียเวลาเนาะนี่เรากดไป แล้วก็ให้เราเก็บ แบงค์ครับแบงค์ในเกมนะครับข้างบนซ้ายมือตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ เพื่อที่เราจะมาอัพตรงนี้นะครับนะนี่เราก็อัพเป็นเลเวลสี่แล้วนะครับนี่เราก็จะได้ เงินจากแอปจากในเกมนะครับทีละสี่แบงค์เห็นไหมนี่มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ของเรา นี่ มันอาจจะมีคนโฆษณามานะครับผมนะเราก็ คอยดูแล้วก็คอยปิดไปได้เลยนะครับผมนะ ก็สำหรับแอปนี้มันก็เล่นประมาณนี้นะครับผมนะเหมือนให้เราปลูกต้นไม้ในเกมนะผมนะแล้วเราก็สามารถเก็บเก็บเกี่ยวเงินในเกมได้นะครับแล้วแล้วก็มาแลกกันนะครับผมนะ โอเคนะครับผมนะ โฆษณาเยอะนิดหนึ่งเราก็ ปิดไปได้เลยนะครับนะ โอเค ก็สำหรับแอปนี้ใครที่ดูผมรีวิวแล้วแล้วยังไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับผมนะสำหรับคนที่ดูแล้วสนใจก็ลองเล่นกันดูได้นะครับผมนะแล้วเล่นแล้วมันไม่ถูกใจก็ลบเกมทิ้งไปได้เลยเนาะก็คอยติดตามแอป แอปอื่นๆก็ได้นะครับผมนะ ส่วนตรงนี้ก็สามารถใส่ปุ๋ยได้นะนะครับผมนะแต่ว่าเพื่อนๆต้อง กดดูวิดีโอเนาะมันถึงจะใส่ปุ๋ยได้นะครับส่วนตรงนี้ก็ทำให้ฝนตกได้ด้วยนะครับผมนะเราก็จะเลื่อนเลเวลต้นไม้ของเราได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับก็แอปนี้มันก็เล่นประมาณนี้นะครับผมนะก็ให้เรากดแล้วก็อัพต้นไม้ของเราไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพื่อเก็บเงินนะครับผมนะส่วนวิธีการ เล่นกิจกรรมต่อมานะมันสามารถให้เราหมุนหมุนวงล้อตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมนะเนี่ยเมื่อหมุนเราก็จะมีโอกาสได้แบงค์หรือว่าได้เงิน เงินดอลลาร์หรือว่าได้ปุ๋ยได้อะไรเนี่ยมันก็มีให้เราเล่นเนาะเพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูนะครับผมนะ ส่วนตรงนี้นะผมนะเพื่อนๆก็สามารถกดได้ด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะครับเป็นรูปคนใส่แว่นนะครับกดมา เมื่อกดมานะมันก็จะมีให้เรานะครับนี่ทำมากมายนะครับมีภารกิจให้เราทำเราเก็บเงินดอลลาร์ได้เท่าไหร่นะครับเราก็จะถอนได้ ตามนี้นะครับนะสิบดอลลาร์เห็นไหมเราเก็บให้ได้ หนึ่งพัน ดอลลาร์ของในนี้นะครับเราก็จะถอนได้สิบดอลลาร์แต่ว่าเรายังเก็บไม่ครบเนาะก็ใครที่เล่นได้นานๆก็ลองมาเก็บกันดูนะครับผมนะนี่ ก็สามารถมาเก็บแล้วก็มาแลกเงินดอลลาร์ตรงนี้กันได้เนาะนี่ มันก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับนะเพื่อนๆก็ดูได้เลยนะครับนี่ ก็อันนี้ก็มีประมาณนี้เนาะก็ให้เราทำฟังก์ชันของเรานั่นเองนะครับ ส่วนการ์ดตรงนี้เรากดดูได้นะครับตรงนี้ก็คือให้เราเก็บครบนั่นเองนะครับเมื่อเราเก็บครบตามเวลาเราก็จะสามารถถอนเงินกันได้เลยนะครับผมนะ เงินตรงนี้ก็ถอนเป็น PayPal เนาะแล้วก็เงิน PayPal ตรงนี้สามารถไปขายกับเพจที่รับซื้อเป็นเงิน wallet ได้นะครับหรือว่า ในเว็บก็รับซื้อนะครับผมนะแต่ว่าเพื่อนๆต้องมีบัญชี PayPal ก่อนเนาะเพื่อที่จะถอนเงินในเกมเนี่ยเข้าบัญชี PayPal ของเราใครที่ไม่มีบัญชี PayPal นะปิด ปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับนะเพื่อนๆไม่มีโอกาสได้เงินนะครับหรือว่าใครจะดูแล้วลองไปสมัคร PayPal กันดูก็ลองไปทำกันได้นะครับผมนะ ส่วนวิธีการต่อมานะครับผมนะเพื่อนๆสามารถ กดตรงนี้ได้นะครับรูปของขวัญกดมานะครับเมื่อเรากดมานะครับเราสามารถก๊อปลิงก์ตรงนี้นะไปเชิญเพื่อนๆกันได้นะเมื่อเราเชิญนะครับเราก็จะได้เงินจากตรงนี้อีก อีกหนึ่งวิธีนะก็คือเราเชิญได้หนึ่งร้อยคนเนี่ยเราก็จะได้ห้าดอลลาร์หรือประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับนี่ นี่ก็เป็นภารกิจให้เราทำอีกภารกิจหนึ่งเนาะเราก็สามารถหาเงินได้หลายทางกันเลยนะครับโดยการที่เราแนะนำเพื่อนๆมาเล่นนะครับนะเราก็จะได้เงินรางวัลจากตรงนี้ด้วยนะครับนะหรือว่าใครเก็บตรงนี้ได้เยอะๆนะครับก็กดถอนตรงนี้นะครับก็คือเงินตอนนี้เรามีแปดสิบหกดอลลาร์ใช่ไหมแต่ว่า ภารกิจของมันก็คือให้ให้เราเก็บให้ครบ หนึ่งพัน ดอลลาร์นะครับเราถึงจะถอนได้สิบดอลลาร์นะครับ เข้าบัญชี PayPal นั่นเองนะครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการถอนในเกมนะครับผมนะ ก็สำหรับแอปนี้ก็เป็นเล่นประมาณนี้นะครับให้เราปลูกต้นไม้ในเกมนะเพื่อเก็บเงินดอลลาร์ตรงนี้นะเพื่อมาแลกเงินดอลลาร์เข้า PayPal อีกทีเนาะแล้วก็สามารถนำเงิน PayPal นะไปขายกับเพจเป็นเงิน wallet หรือว่าเงินเข้าธนาคารกันได้แบบฟรีๆเลยนะครับผมนะโอเคนะครับก็สำหรับคนที่สนใจแอปนี้นะครับก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับเมื่อกดเพื่อนๆก็กดเข้ามาแล้วก็สามารถใส่โค้ดนะเพื่อรับฟรีๆนะครับหกสิบบาทหรือว่าสองดอลลาร์นั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับก็สำหรับแอปนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะผมก็มาแนะนำให้กับเพื่อนๆกันนะครับนะเผื่อเพื่อนๆจะสามารถสร้างรายได้จากแอปนี้ได้ฟรีๆนะครับผมนะ โอเคนะผมนะก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็ กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ